สวัสดีครับผมนุสาย2พบกันอีกครั้งกับน้อง Mio จากคลิปที่แล้วคุณโทโมะเขาให้ไปหารายงานมาส่งเขา2เล่มแล้วก็ทำไปแล้วเล่มหนึ่งวันนี้เราจะมาหาอีกเล่มหนึ่งกันครับเป็นด่านกระโดดอย่างยากเลย จากตรงที่คุณโทโมะเขายืนอยู่เมื่อกี้ลงมาทางด้านล่างซ้าย เขาจะหารายงานทำไมเขาไม่มาเอาเองนะ ลุย ชึบ ไปไหนดีไม่คิดไม่ทันละ <laughs> พอดีผมเนี่ย ใช้ไอเทมที่ยืนเฉยๆแล้วเพิ่มเลือด1จุดนะครับ ก็จะทำให้เวลาโดนแล้ว เนี่ยโดนแล้วก็ไปกลับไปยืนเฉยๆเพื่อจะได้ไปต่อได้เรื่อยๆ ปึ๊บ อ้าว สวยงาม ครับ ไปด่วนไปด่วน โอ้ น้ำลดแล้วน้ำลด ก็วิ่งได้ เฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บ เริ่มยากขึ้นทีละนิดทีละนิด ถ้าไม่มีไอเทมเพิ่มพลังทีละจุดนี้ผมว่าไปลำบากแน่เลย เพราะว่าตายต้องเริ่มใหม่ สวยครับ เอาเกต ลอยโอ้ยตีวืด ข้างบนโอ้ตีวืด ไป เอาเกตก่อน ตีครั้งหนึ่งจะได้เกตนะครับไม่งั้นมันจะใช้ท่าแฮพินไม่ได้ สวย น่าจะพอๆกับด่านแรกมั้ง ด่านแรกนั่นก็มีตรงที่ติดเป็นชั่วโมงเหมือนกัน เฮ้ย ร้อนร้อนลาวาไหลอย่างเดือด ลาวาไหลมาเร็วมาก เกือบ โดนลาวาจี้ตูดไม่ทันนะ โอ้ยนี่ก็เกือบเอ้ย ผ่านมาอีกจุดหนึ่ง โอ้ย ช่องกระโดด ต้องพอดีมากเลยเป๊ะๆแล้วไม่ถึงระเบิด ต้องไปเด้งระเบิด ชึบ หนีมาตั้งหลักข้างบนก่อนก่อไว้ หนีเอาเกต ทันไหมเนี่ย ไม่ทันแล้วหนีก่อนหนีก่อน เอาเกต รอรอรอ <laughs> ไป สวย สวย โอ้ย กดไม่ติดเหรอ มันต้องตีระเบิด ไปครับ เอาเกตทีนึง ยังไม่จบยังไม่จบ ไม่ทันแน่เลยตอนนี้ช้าไปละโอ้ยโดนนี่ก่อน ปึ๊บ เฮ้ยจี้ตูดจี้ตูด ตรงนี้ว่ายากจริงๆเลย เฮ้ย ทันไหม ทัน เกือบนะครับ ยังไม่หมด นี่ต่อ อ้าวลาวาขึ้นมาถอยไปตั้งหลักเฮ้ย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 โอ้ยไม่มีทางไป <laughs> ก็ไม่รู้นะว่ามันจะขึ้นมาถึงตรงนี้ นะตรงนี้ถึงไหมตรงนี้ถึงไหมถึงไหมโอ้ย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  <laughs> ต้องไปเลยล่ะทีเดียว ลุย speedrun ครับชึบ มันมาแล้วมันมาแล้ว สวยสวย ระเบิดเด้งก่อน เด้งอีกทีนึง สวยงามไป โอ้โหระวัง กังหัน ไปทางบนแล้วกัน เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้ยโดนกังหันตี เริ่มใหม่เลยเนี่ยยังไกลเลย เฮ้ยไปไหนดีเด้งทีนึง สวย ยังได้อยู่ ไปครับระวังกังหัน เฮ้ยเอาเกตเอาเกตโอ้ย ยังไม่ล่วงครับโดนระเบิด เฮ้ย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 โอ้โหเกือบโดน เฮ้ย เริ่มใหม่อีกแล้ว หลบสวย กังหันนี่ตัวปัญหาเลย กังอยู่ไหนนะอยู่นี่ เฮ้ยโอ้โห ลงพอดี เอ้ยโอ้ยเกือบโดน รอดมาได้ไงเนี่ย สวยสวย เหมือนจะดวงดีด้วยนะเมื่อกี้นึกว่าโดนนะนั่นน่ะ ในที่สุดก็ได้ รายงานเล่มที่2แล้วครับ Crucible Report อ้าว เอารายงานมาละให้แล้ว พาเราไปดัดแปลง เป็นมนุษย์ดัดแปลง ปึ๊บ Flowing Steps มันคืออะไรนะ ไหนลองสิ ชึบ เดินบนน้ำได้แล้ว อุ้ย เดินได้แป๊บเดียวเหรอ เอ๊ะ ยังไงสิ ชึบ เดินได้แต่เหมือนจะกดลงไม่ได้นะ มันก็ยังต้องระวังอยู่ โอเค แจ๋วเลย ชึบ โอ้ ไต่ขึ้นข้างบนได้ด้วยครับ เปล่าของ ขวดเลือด ตรงนี้ตอนแรกเคยมาแล้วแต่กระโดดไม่ถึง เนี่ย ตรงนี้มันไต่ได้ นี่ มาเก็บของครับ ท่านี้สุดยอดเลย ตีแรงขึ้นโดยใช้เงิน Money is power เอาละครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ